อุบัติเหตุและการเจ็บป่วยฉุกเฉินเป็นภาวะวิกฤตต่อชีวิตที่ต้องได้รับ ปฏิบัติการฉุกเฉินที่มีศักยภาพอย่างทันท่วงที เพื่อเพิ่มโอกาสรอดชีวิตให้ผู้ป่วยฉุกเฉินลดภาวะแทรกซ้อน ความพิการ ความสูญเสียชีวิต และทรัพย์สินให้กับประชาชน ดังนั้นกองสาธารณสุขจึงจัดทำโครงการนี้ขึ้น เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจด้านการแพทย์ฉุกเฉินให้กับประชาชน พัฒนาศักยภาพหน่วยปฏิบัติการด้านการแพทย์ฉุกเฉินในจังหวัดระยอง ให้สามารถบริการประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้มาตรฐาน และทันต่อเหตุการณ์ ส่งผลให้เกิดความเข้มแข็ง ของภาคีเครือข่ายด้านการแพทย์ฉุกเฉินจังหวัดระยอง ครอบคลุมทั้งภาครัฐภาคเอกชน นำสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป
การให้ประชาชนหรือผู้ผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินจากการบาดเจ็บก็ดี หรือการเจ็บป่วยที่มีอันตรายต่อชีวิตอย่างกระทันหันก็ดีเนี่ยได้รับ การเข้าถึง ระบบการแพทย์ฉุกเฉินอย่างเท่าเทียมอย่างทั่วถึงนะคะก็คือได้รับการดูแลรักษาอย่างมีประสิทธิภาพและก็ทันเหตุการณ์เพื่อให้ประชาชนที่ ได้มีภาวะฉุกเฉินเนี่ยมีการรอดชีวิตหรือถ้าไม่รอดชีวิตก็คือการที่ ไม่เป็น มากหรือรุนแรงในโรคหรือการบาดเจ็บนั้นๆอันนี้ก็เป็นหัวใจหลักสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องขอขอบคุณทางทีมจัดโครงการนี้นะคะ